สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารจากเจลีกกันนะครับ เจลีกนัดที่ 4 ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ นัดล่าสุด ไปพบกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ ผลปรากฏว่าโยโกฮาม่าชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ คว้าชัย 2 นัดติดต่อกันเก็บเพิ่มเป็น 7 คะแนนนะครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ จากตารางของเมื่อวานนี้จากอันดับที่ 10 นะครับ โดดขึ้นมาอันดับที่ 5 นะครับ โดยนัดนี้เจ้าอุ้มได้รับบาดเจ็บในนาทีที่ 23 นะครับ โดยจังหวะเล่นชิ่งกับเอลเบ้กองหน้าชาวบราซิลนะครับ แล้วพยายามสปรินต์บอลไปรับที่มุมธงด้านซ้าย ก่อนมีอาการกล้ามเนื้อต้นขาซ้ายกระตุกนะครับ จนล้มลง โดยทางมารินอสจึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอาริวตะโคอิเคะลงมาแทนนะครับ โดยเจ้าอุ้มธีราทรลงเปออกจากสนามทันทีนะครับ ทั้งนี้แฟนบอลชาวไทยต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าธีราทรจะพักรักษาตัวนานแค่ไหนนะครับ ขอให้ธีราทรหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ